เกษตรบ้านนามาแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง มาชมกันอีกแล้วนะครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรบ้านนาครับพี่น้อง ช่องเกษตรบ้านนาช่องดีๆพาพี่น้องมาพบกับ เกษตรผสมผสานนะครับ การปลูกต้นไม้การ วัวนะครับ การประมงต่างๆนะครับ สวนผสมผสานนะครับ คลิปนี้อีกเช่นเคยครับ เรามาอยู่ที่ฟาร์มวัวนะครับ
แล้วเราต้องลดลงมาต้องศึกษาให้ดีก่อน
อ๋อ เป็นร้อย
ถ้ามันไปไม่รอดก็ต้องเลิกอยู่แล้ว เพราะอาหารมันลูกตกสี่ร้อยแล้วนะ
อืม ครับ อืม อันนี้เราเลี้ยงในนี้ไม่ได้ให้ออกไปแบบ ตามที่เขาเลี้ยงข้างๆทางนั้นไม่ใช่ใช่ไหมครับ ที่เขาเลี้ยงตามข้างทาง
อืม ไม่มีเวลาปล่อยเพิ่งมาวันนี้
อืม สวยมากเลย อันนี้อายุกี่ปีครับนี่
อายุหรอ
น่าจะปีเนาะ มีปี
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ที่เลี้ยงไว้เนี่ยเหรอ
ครับ
เพิ่งเอามาเมื่อวานซืน
อ๋อ อืมครับ วัวขุน อืมที่ที่ว่าเขาเรียกว่าวัวซากวัวซากมันเป็นยังไงครับคุณแม่
นี่แหละ
อ๋อนี่เลยเนาะอ๋อ วัวซาก เอามาขุนเนาะแล้วก็ เอาไป ส่งต่อ อ๋อข้างในก็มีเนาะ มีกองฟางอ๋อส่วนมากเขาหญ้านี่ก็คือตัวนี้เนาะหญ้าฟางธรรมดา ไอ อืม อาหารหลักก็คือหญ้าเป็นลำนี้ก็ได้เนาะแม่เนาะ เซฟต้นทุนก็เน้นหญ้าเป็นหลัก วัวซากนะครับอืม แต่ก่อนมีเยอะเลยคุณแม่อืมออกไปบ้างเนาะ อืม
เพิ่งจับ
ต้องจับออกไปอืมตรงโน้นก็มีโอ้เยอะเหมือนกัน น่าจะเกือบร้อยมั้งเนี่ย
นี่ยังแค่ห้าสิบกว่า
อ๋อห้าสิบกว่าต้นนะครับห้าสิบกว่าตัว อืม อ๋อวิธีการทำคอกอันนี้ก็ต้องเปิด เปิดเอ่อเปิดไว้ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ ถ้าฟะถ้าลงเป็นลง
ไม่มันแล้วแต่นี่วันนี้เราให้วัวนอนสบาย
อ๋อ
ถ้าจริงๆแล้วเขาเลี้ยงกันก็แค่ท่อนเดียวนะ
ท่อนเดียวใช่ไหมอ๋อจะให้ให้มีแสงแดด
แค่แค่ให้กินร่มอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ว่านี่ฝนตกนะสารมันื
ครับ อ ม
เรา เราก็สบายมันก็ต้องสบายด้วย
ครับ อ๋อ
เขาไม่เลี้ยงร่มอย่างนี้หรอก
จะอีสานเขาปล่อยเลยนะ <laughs> คุณแม่
ไม่มันคอกมัน
เขาปล่อย
ไม่เรียบร้อยนะ
เออ
อันนี้มันกินได้รอบด้านกินสบาย
อืม ใช่มันใช่ แล้วเราไม่ต้องไปต้อน
บางทีมันขังไว้มากๆวัวมันก็
อืมอืม ครับ
โรคก็เยอะ
เออ
อันนี้พอนั่นเราก็ เอานั่น
ครับ
ขี้ออก
มันอันนี้คือเราดูแล
แล้วก็ฆ่าเชื้อตลอด
ดูแลระบบง่ายกว่าถ้าอีสานเขาปล่อยแบบแล้วก็ก็ต้องไปตามมันแล้วก็ต้อนคืนมามันเสียตรงนั้นอันนี้เราอยู่เราไปไหนก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ข้อดีของเราก็คือตรงนี้ เราดูแลบริหารจัดการจบที่เดียว
นี่ขนาดนั่นของนู้นอับใช่ไหมอับไหม มันเตี้ยกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้สูง
เนี่ยทำไม้แบบนี้หมดเลย เนี่ยที่ว่าทำไม้ไว้นั่นอ่ะ
อ๋อ อืม
ทำขึ้นมาใหม่หมดเลย ขึ้นเป็นเท่านี้หมดนะ
อ๋อ ครับ
สูงขึ้นเสมอนี่มันจะได้โป้ร่ง
โอ มันได้โล่งเนาะ
อ่าโปร่งเหมือนกันอากาศจะได้ใจที
อากาศมันจะได้ถ่ายเท อืม วัวมันก็จะสดชื่นเนาะ
เออมันไม่ร้อนไม่ร้อนเออ
วัวมันก็จะไม่ร้อน แล้วก็มันจะโตไว
มันก็
กินอาหารมันจะได้ไม่เหงาเนาะ
ใช่น้ำหนักก็จะดี
ถ้ามันทึบๆเอออันนี้ผมว่าอ๋อ
ทึบไม่ดีไม่ดีลมมันไม่ได้เข้าเลย
นี่ครับให้มันสูงไว้เนาะสูงไว้อืม
คอกต้องสูงไว้ดี
อืมอันนี้ของเดิมเนาะอันนี้คือทำสูงขึ้นเนาะ
อ่านี่ก็เตรียมเตรียมโตขึ้นหมดแล้วเนี่ย
ต่อขึ้นนี่ครับอืม ให้สูงขึ้นไว้นะครับนี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับมันก็จะ
อ่าอ่า
มันก็จะแบบมีอากาศถ่ายเท
ใช่ใช่
เป็นสุขภาพจิตของวัวนะครับนี่ อืม สวยมากเลยครับคุณแม่อืม นี่ครับความฝันของพี่น้อง <laughs> เกษตรกรอีสานนะครับ อยากมีฟาร์มวัว มันเป็น ไม่ต้องไป มีคนมาซื้อ รอขายครับนี่ครับวัวขุนสวยงามครับนี่ครับ วัวซาก
ต้องอีกสี่เดือนถึงห้าเดือน
ครับ อ๋อ
ต้องโลก
อืม อันนี้เพิ่งเอามาเมื่อวานนะครับ
จะเปลี่ยนหรือ
อืมนี่ครับทึบไปเลยเนาะ
หรือนะ
ต่างกันเลยเนาะ ต่างกันมากเลยอันนี้มืดไปเลย
มันมันอบ มันมืด
มืดไปเลย แล้ววัวมันก็จะแบบว่ากลางคืนแล้ว
ไม่
กลางคืนไวจัง
โรคมันก็เยอะๆนะ
<laughs> อ๋อ
ก็อับ
มันแฉะตลอด
แฉะตลอด
แฉะตลอดอืม
ไม่มีอากาศถ่ายเท
ใช่ใช่แล้วมันจะไม่แห้ง
ไม่แห้ง
ไม่แห้งอันนั้นแห้งชัดเจนเลยเนาะ
แห้งแห้งกว่า
อืม แห้งกว่า อืมนี่ครับ นี่ครับมันอับ
แล้วก็ร้อนด้วยนะ
อ๋ออากาศเข้าไม่ถึง
อืม
ครับ อ๋อ
แบบนี้มันร้อน
อันนี้คุณแม่จะจะไม่ได้ยกขึ้นอีกเหรอ <laughs> เออ
ยกขึ้นเยอะรื้อทิ้งเลย
ต้องรื้อทิ้งเลยอ๋อ
นี่นะ รื้อทิ้งแล้วเริ่มต้นตรงนี้เลย
ทำแบบนั้นเลยอืม
อ่า รื้อทิ้งแล้ว
อ๋อ
เรารื้อทิ้ง
ช่วยได้ช่วยได้เยอะเลย
อันนี้ล้มหมกหมด แต่ข้างหน้านี่ไม่มีแล้วข้างหน้านี่ก็เท่าก็เท่านี้พอกันหมดตอมา
อืม อืมครับ
ครบเลย
อ๋อ
ตอตอมาแบบนี้เหมือนกันหมด
ครับ อันนี้ก็สำคัญเนาะการทำโรง
เนี้ยออก ใช่
ฟาร์มตรงนี้ก็สำคัญความสูง อ๋อขี้ขี้มันก็จะได้แห้งไวด้วยแล้วก็ขายได้ด้วย
ใช่
อ๋อ
ที่ขายดีนะตอนนี้
เหรอ โอ
เพราะว่า
้
อะ
อืม
ขี้ ปุ๋ยแพง
ใช่ใช่
พวกนี้มันมีปุ๋ยอยู่ในตัว
ปุ๋ยเขาบอกโอ้โหแพงสอบละสองพัน <laughs> พันสองพัน อืม แล้วไอ้มันมีหญ้าไอ้แพงโกล่านี่ มัน เขาปลูกหญ้าแพงโกล่า ใช่ไหมครับ วัวเขาก็กินดีนะมันก็ชอบเขาว่านะ
ไม่ปลูกหญ้าอะไรก็ได้
มันเกี่ยวกันไหมคุณแม่ <laughs> มันมันเกี่ยวกันไหมไม่น่าเกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวกับแพงกุล่า นู่นก็ปลูก
<laughs> อืม
ก็ปลูกแล้วก็นั่นแหละถัดไปนู่น
เอออ๋อ แพงโกล่า
แต่หญ้ามันไม่จำเป็นเยอะ
อืม อืม
ก็กินจริงๆแล้วตอน
มันก็ฟางที่ไหนก็มีฟางสต็อกมันไม่ต้องมีแพงโกล่า
ตอนตอนที่มาตอนแรกอะ
อืม
ร่างกายเขาไม่พร้อมอะนะ
ใช่อืม
เนี่ยเราต้องให้เนี่ยเนี่ยอนุบาลนะ
ประคองอนุบาลอืมครับ
เพิ่งเพิ่งทำยาไปเมื่อวาน
อ๋อ
วันซืน
อืม
ยังทายท้องอยู่
ครับ
เพราะเขามาไกลนะ
ที่ไหนครับเนี่ย
อีสานนะ
เรือ
ยโสอะ
โอ้โหปาด
ยโสนะ
ยโสธรของ
ตัวเองตัวเองบ้านทางนู้นไหมล่ะ
มัมมัมสะมัมจกมก
อยู่ไหน
<laughs> ผมอยู่หนองคายครับคุณแม่
ของใครก็
หนองคายทางขึ้นไปอีกหน่อยติดลาวอ่ะ
นู่นเลย
ติดลาว
ทาง ทางนู้นมันมี
เคยไปไหมพี่
ที่มันแข็งแรงกว่านะวัว ทางเชียงใหม่อะไรนู่นน่ะ
เหรอ
แต่วัวมันจะเป็นไทยๆไหม แต่ว่ามันจะอ้วนไว
อืม โอ้
แต่น้ำหนักมันไม่ค่อยได้
มัน อ๋อ
แต่ขายไวได้
อืม ครับ อากาศมันดีเนาะทางนั้นเนาะ
ทางนู้น
มันติดเขาติดอะไรเนาะเชียงใหม่
ทางนู้นมันเป็นภูเขา
ครับใช่ครับมันเลยอากาศถ่ายเทมันเลยโตไวหรือเปล่าผมว่า
ไม่หรอกอากาศถ้าพูดจริงๆ
ส่วนหนึ่ง
ทางนี้ดีกว่า
อืม
ทางนี้มันเป็นภูเขาทะเลพร้อมนะ
เออใช่ใช่
ที่เนี่ย
จบเลย
อ่า
มันมีครบมีมีน้ำ
ครบครบอ่าทุกอย่าง
ภูเขาป่าแบบ ถ้าอีสานนี่โอ้โหแห้งแล้งเลยคุณแม่เอ้ย <laughs> น้ำนี่
ไม่หรอกนะอีสานก็เจริญนะ เจริญกว่านี้อีกมั้ง
น้ำขาดน้ำเนี่ย
ไม่มีไม่จริงอ่ะ
ต้องขุด
ถ้าเขา
ต้องขุดน้ำเนี่ย
พัฒนาดีๆอ่ะเขาดีกว่าที่นี่อีก
ขุดสระ
เพราะนี่ไปบ่อยไปเอาหัวเอง
อืม
ก็ไป
เขาต้องเขาต้องขุดสระ ถ้ามีน้ำต้องขุดสระ
ไม่น้ำก็เยอะนะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ที่จริงอ่ะ
เป็นบางที่แม่
เป็นบางที่
ถ้าขอนแก่นนี่เขามีเขื่อนอุบลรัตน์แต่ถ้าทางหนองคายอ่ะมันมีแม่น้ำโขง
แต่ที่นี่เขาเหมือนกันนะทำนะ
อืม
เขามีเขื่อนนะเขาก็กระจายน้ำออกไปเหมือนกัน
อืม
มันต้องทำกระจายน้ำแบบ
แต่แถวนั้นมันมันเขื่อนมัน
แบบเดียวกัน
มัน
ทำยาก
ใช่ครับมันหลายจังหวัดแบบกระจุกอ่ะ
แต่ที่มันน้อยใช่ไหม
ครับใช่ใช่
ที่นี่ที่มันเยอะ
ใช่ครับ มันเลยมันเลยจัดการยากเขาขุดสระ
ไม่หรอกแถบเนี้ย ถ้าที่แคบๆมันก็ บวมก็ไม่สบาย
อืม
ใช่ไหม
ครับ มันแออัด
ตัวเองไปอยู่ตัวเองต้องไปอยู่เมื่อเราปลูกก็ต้องปลูกในทุ่ง
<laughs> เออ
ที่ว่าไม่อยู่กับใคร
ครับ อืม
แต่ว่าเหม็นไหมมันไม่เหม็นนะถ้าทำดีๆไม่เหม็นนะ
ไม่เหม็นไม่เหม็น ไม่เหม็นเลย
เพราะมันโปร่ง
ใช่ครับอืมโล่งมันโล่ง
แต่คน เลี้ยงทั่วไปถ้ามันติดกันมันก็ยัง
ครับ
ปัญหาก็ยังอยู่ดีใช่ไหม
อืมใช่ครับใช่ครับ
ยังไงเขาก็ต้องหาปัญหาอยู่ได้อยู่ดีแหละ
ใช่ครับอืม
มันเหม็นนะเพราะว่าบางคนเนี่ย
อืม
กรุงเทพเนี่ยเขาว่าเหม็น
อืม
เหม็นสาบแต่เราอยู่กับมันทุกวันไม่เหม็น
ใช่ไม่เหม็น เราไม่อืมคิดคนละอย่างเนาะ อืมสวยงามมาก สวยงามมากคุณแม่
โอ้ หมดเยอะ
เหรอครับ
นี่ทำตั้งสามรอบแล้วนะ
อันนี้อันนี้ทำมานานหรือยังครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่กระต๊อบเล็กๆนะ
เหรออ๋อ
ตอนแรกก็เลี้ยงเล่นๆ
เออ
เลี้ยงกระเถิบไปเรื่อยนี่รอบที่สามแล้วนะ
ยังไงมาขนาดนี้ได้
หรือรอบที่สามแล้วนะ
<laughs> อืม
รอบเนี้ยเอาจบเอารอบเนี้ยต้องเอาแบบนี้ไปเลยถ้าทำทำแบบนี้เลยนะ
ใช่ใช่ทำครั้งเดียวไปเลยเนาะ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวจบเลย
นี่มันเสียซ้ำเสียซ้อน
เสียใช่ใช่เห็นด้วยเลยตรงนี้
เพราะว่ามัน
เสียครั้งเดียวจบ
มันหลายรอบ
ครับอืม
แต่ว่าเมื่อก่อนมันก็ตังก็น้อยๆนะ
อืม
กว่าจะทำได้มันก็
วัวมันแต่ก่อนหลักพันเองเนาะ
แต่ตอนนี้อันตรายนะ
หลักพัน
เลี้ยงอะเพราะตัวถูกนะตัวนะ
ใช่ครับ
ตัวถูกลงเยอะ
อืม
ตัวถูกปะ อีสานตัวถูกแล้วนะ
อืม
ที่ นี่ตัวละสองหมื่นนิดหน่อยๆเองนะ
อืม
เมื่อก่อนไม่รอบไปสาตกสามหมื่นเนาะ
ครับ
ตอนนี้เหลือสองหมื่นนิดๆเองนะ
อันนี้ อ่าสองหมื่นนิดๆอืม อืมอืม
ก็จะเลี้ยงเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ ผมว่ามันก็มันโตขึ้นทุกวันอ่ะแล้วแล้วมันออกลูกอ่ะผมว่ามันได้ผลผลิต
ทำ อ๋อจะ ถ้าเลี้ยงเป็นแม่ก็ดีนะ
ลูกด้วย เออครับ
เลี้ยงแบบเอาพันธุ์ดีๆอ่ะ
เพราะว่ามันไม่ถึงอย่างน้อยเราได้ปี
อยู่ไปบ้านตัวเองนั่นน่ะ
ครับใช่ปีหนึ่งมันได้ลูกตัวหนึ่งปีหนึ่งตัวหนึ่งอย่างเงี้ยมันสะสม ผมผมมองตรงเนี้ย
วัวเขาก็เลี้ยงเป็นบางที่นะที่
อืม
เนื้อคนอีสานก็เลี้ยงเยอะนะแต่ทำไมเขามาเอาวัวที่นี่ล่ะ
ใช่ใช่ เออแปลก
น้ำมันไม่เหมือนกันนะ
<laughs> เออ
วัวนี่ตั้งกับน้ำเลยนะ
ครับ
เป็นน้ำกอยน้ำเข็มน้ำอะไรเนื้อจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ อืม เขาก็มาเอาวัวที่นี่เออแปลกเหมือนกันนะ
เข้าใจไหม
ครับครับ
เขา
<laughs> ดังมากเพชรบุรีดังมากนะ
เวียดนามอยู่ติดตัวเองนะ ใช่ไหม
ครับ
แต่เวียดนามไม่เอาบัวนู่นนะ
อืม
ใช่
เขามาเอาที่นี่
มาเอาแถบนี้หมด
เพชรบุรีราชบุรี
ใช่
ดังมาก
เออ
อีสานบอกว่าผมไปอุบลพี่เอาวัวมาจากไหน
ไม่เขาที่นู่นนะนะ
เพชรบุรี
ที่นู่นอาหารไม่นิ่ง
มันหมุนเวียนแต่
เข้าใจไหม
ฤดูกาลครับ
คืออาหารไม่นิ่งคุณซื้อที่ไหนได้ก็ ซื้อทุกที่
เอาตรงนั้นครับ
แต่ที่นี่ ถ้าซื้อที่หนึ่งก็เปลี่ยนไม่ได้
อืม
วัวจะเปลี่ยนอาหารไม่ได้นะ
อ๋อ
เพราะในอาหารไม่เหมือนกันแต่ละเจ้า
อืม อืมสำคัญเลยตัวนี้เนาะ
สำคัญมาก
เหมือนกับมันกินแล้วเออ
กิน
ทำไมมันอีกแบบนึง
มาเออ
มันก็อาจจะส่งผล
แล้วมันอาจจะถ่ายท้องได้
อ๋อ
นี่เขากินใหม่ๆเขาก็ถ่ายท้องนะ
อืม
อะละอะละ
เออ
ไม่ได้แล้ว หนูกินอาหารไม่ได้แล้วเพราะว่าหนูต้องกินหญ้าแล้วรอบเนี้ย
<laughs> หมดแล้วแม่ <laughs> อ๋อหมดแล้วน่ะ
เดี๋ยวหนูถ่ายท้องกัน
อ
ต้อืงสลับ
ม โอ
วัน้ วันนี้กินอาหาร
ครับ
บ่ายนี้ต้องกินหญ้ากินฟาง
โอ
ให้ท้องนิ่งอีก
้ เพิ่งรู้นะเนี่ยโอ
จุด้สัมผัสเขากินหัวเขาไม่ใช่อาหารนะ
ครับ
ตัวตนเขาไม่ใช่กินอาหาร
อย่างเดียวไม่ได้
เขาต้องกินหญ้า
หญ้า
หลัก
ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
อาหารหลักคือหญ้า อ๋อ
ตอนแรกๆเขาใช่ไหมไอไอฮุบฮุบฮุบอยู่เลย
อ๋ออันนี้คือถ่ายท้อง
เขาต้องถ่ายยา
เขาถ่ายอ๋อ
ต้องถ่ายไปยาถ่ายบำรุงไว้
อืมถ่ายกับหญ้า
เขาจะได้สู้กับโรคได้
อืม ครับ
เนี่ยจะไม่
อืม
ไม่ค่อยดีไงลูกเนี่ยนะ
โอ้
โอ้ ตัวร้อนเปล่า
นี่ครับ ไม่มีเขาเลยเนาะ
อ๋อเขา
โอ้ ตัดมาแล้ว สวยมากเลยคุณแม่อืมดู ดูงอนมันดู เนื้อมัน สวยสวยบางที่นี่ผอมแห้งเลย
นี่ก็เดี๋ยวมาดูใหม่ดิโหที่ขายไปนะปวด
<laughs> หัวซาก โอ้ อ้วนเลยอืม
ใหญ่
เดี๋ยวมาดูใหม่เดี๋ยวมาดูใหม่
ตัวเป็นตัวเป็นตันก็มีนะ
อ๋อเหรอ ออกข้างแบบ
อุ้ย
โหใครเห็นก็อยากได้อ่ะ โอ้โห
ตันใหญ่มาก
นี่นี่ก็เริ่ม นี่ก็เริ่มอ้วนแล้วนี่นี่ นี่นี่
ไม่ยังไม่แน่นเท่าไหร่นะนี่แค่สตาร์ทนะ
เหรอผมว่าอ้วนแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มเบ่งแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวก็นั่นมาเที่ยวใหม่ลงถ้าออกมาเนี่ยนะ
แต่บางแต่บางที่เนี่ยกระดูก บางที่นี่กระดูกออกข้างนะ
ถ้าออกมาที่เนี่ยนะ
ครับ
มาเที่ยวใหม่
ได้ได้คุณแม่โอ้โหเดี๋ยวดูไว้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาดูอีกว่ามันจะปึงขนาดไหนนี่
คุณจะเริ่มคุณนั่นไว้แล้วว่าเอออีกสี่ห้าเดือนคุณมาดูใหม่
ว่า อืมครับ อืมนี่ครับไม่เห็นไม่เห็นกระดูกเลยนะครับนี่ครับมีแต่เนื้อเริ่มเนื้อเป่งขึ้นมาเลยนะครับนี่นี่คุณแม่บอกว่ายังยังไม่เท่าไหร่นะครับตอนนี้
ไม่ใช่ของนี่นี่นะ
<laughs> โอ้โห บางที่นี่กระดูกล้วนๆเลยคุณแม่
โอ้เขาก็ปล่อยทิ้ง
อ๋อ เหรออืมอยู่ที่เราดูแลเนาะ
อืม ใช่
โอ้นี่ครับให้มันยิ่งกินเท่าไหร่มันยิ่งสมบูรณ์ยิ่ง ยิ่งถ่ายท้องได้ดีขับถ่ายเนาะ
ขับถ่ายไปทิ้งขับ
ขับถ่ายแล้วถ้ามันถ่ายบ่อยๆเนี่ยคือคือมันดีแล้วมันเริ่มมันเริ่มอากาศได้แล้ว
เดี๋ยวถ่ายออกแล้วอ่าแล้วเริ่มต้นใหม่
เออแล้วเริ่มต้นใหม่อ๋ออืมถ้าไม่ถ่ายนี่แปลก
ก็เหมือนร่างกายนะ
ครับถ้าไม่ถ่ายนี่แปลก อืมถ้ามันถ่ายดีๆนี่ต้องถือว่ามันไล่ไล่ระบบได้แล้ว
ต้องถ่าย
อืมนี่ครับต้องเอามาอนุบาลก่อนนะครับถ้า
อนุบาลอนุบาล
โอ้เอามาอนุบาลก่อน ไม่ใช่จู่ๆปุ๊บจะมากินอะไรเลย
ก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่ไม่
อืม แล้วมาจากคนละที่อีก
คนละที่ใช่
ยโส
ยโสร้อยเอ็ด
เคยกินหญ้าแบบนั้นมามาเจอหญ้าแบบนี้
ใช่ เออ
อืม อันนี้ก็จุดจุดเปลี่ยนเนาะ
เออมาเปลี่ยนร่างกาย
มาเปลี่ยนร่างกาย อืม นี่ครับอ้วนทุกตัวเลยเนี่ยโอ้ตัวนี้ยังออกข้างเลยเนี่ย อือหือ
เออสูเห็นต้องตัวนี้
นี่มันพร้อมมันพร้อมขึ้นแล้วอ่ะมัน
เนี่ย
อืม
ถ้าใหญ่นะ
ครับ
ตัวนี้มาดูใหม่รอบหลังเนี่ย้สีสวยเนี่ย
โอ นี่ครับ โอ
ตัว้ดำนี่นะ
ตัวนี้ต่างจากเพื่อนเลยตัวนี้อืม
ทรงสวย ทรงก็สวย
ครับ สวยสวยโอ้หูมันหนาเลยอ่ะแม่
อ่าผิวยังเพิ่งเริ่มไง
อืม โอ้สวยสวย โอ้เนื้อมันเงา
เขาถึงได้ว่าเออเขาศึกษาอะไร ตัวเองมันอยู่ใกล้ๆมันมันไม่นิ่งหรอกเพราะว่าที่นี่มันไม่มีทางนู้นเขาไม่ได้
ครับ อืม
ไม่ได้มีอาอาหารเองใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แล้วคุณจะเลี้ยงหญ้าใช่ไหม
เออใช่กินหญ้าแบบ
คุณกินหญ้าแล้วคุณอาหารมาเสริม
บ้านทุ่งอ่ะ ใช่ใช่
แล้ว
มันเลยหมุนเวียนปัน
แล้วถ้า เลี้ยงแม่วัว ไม่ดีอาหารมันต้องอาหารแม่วัว
มันจะเป็นแบบนั้นไม่ได้ อืม
แม่วัวกินหญ้าดิปลาเขาก็อ้วนมากเดี๋ยวคลอดยากอีก
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ฉันเคยเลี้ยงแล้วฉันเลิกเลี้ยงเลยสงสาร
อืม
สงสารแล้วมาให้กินเยอะกินเยอะแล้วคลอดไม่ออก
อืม
แล้ววัวเดี๋ยวนี้ เขาผสมเทียมกันเยอะอะ
ใช่ครับฉีด
แล้วมันมันไม่ไม่เหมือนธรรมชาตินะ
อืม
มันไม่ได้อะ
เป็นลูกกระทบบ้างอะไรบ้าง
ใช่ใช่
เนาะมันเลยไม่แท้แล้วอ่ะ
ไม่ได้ไม่ไม่แท้ไม่แท้
มันไม่รู้เราเรามองไม่ออกแล้วอ่ะ
แล้วพอออกมามันจะไม่
<laughs> เออไม่สมบูรณ์ใช่ครับมันไม่แท้แล้วอ่ะ
ไม่สมบูรณ์นะ ที่จริงๆเราต้องเลี้ยงพ่อเอง
ลูกร้อยลูกร้อยเออ
เลี้ยงพ่อเองไปเลย แล้วเราเอาสายพันธุ์อะไรก็ว่าไป
ครับใช่ครับเลี้ยงพ่อไว้เลย
เอาบามั่นแหละดี
อืม
แบบบามั่นตัวเนี้ยออกมาแบบเนี้ย
บามั่นแท้ ครับ ใช่ใช่
สังเกตไหมตอนที่ว่าเป็นโรค lumpy skin
ครับอืม
ที่ตัวเป็นตุ่มหมดมีนะในนี้มีตัวนะ
เออเออเออ เหรอ
นี้ก็มี
อันนี้
มีมี
รักษาไปเรียบร้อยแล้ว
เออของเรามันจะรู้ระบบรักษาหมด
อ๋ออืม อืม อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเป็นแบบเนี้ยนะ
โอ
เนี่ยลำเบีย
้ โอ้อันนี้เป็นฝ้าเลยเนาะเป็นปานเลยเนาะ
ไม่ใช่ปานดิตุ่มมาข้างตัวไหม
อ๋ออันนี้เพิ่งแห้งไปแล้วเนาะ
ไม่เขาเป็นมาแล้วแล้วก็มาหาย
อ๋อ อืม เป็นจากที่อื่นมาหรือแม่
เป็นจากนู่นแหละที่บ้านตัวเองนู่นแหละ
อ๋อที่บ้านเขาเลยเออ ตัวเดียว
เออแต่ว่าอ้วนปักเลยเนี่ยพอไปอยู่นี่เนี่ย้
อืม โอ อ้วนเลยอ่ะ
อ้วนอ้วน
อ๋อหายแล้วอ้วนทันทีเลย โอ้ ดูหน้านี่ไม่ไม่ไม่แห้งผอมเลยหน้าหน้าเต็ม
นะ
หน้าเต็มมาก
อ้วนจีอ้วนจีกินเก่งนะ
พอ อืมตัวนี้อ้วนจริงตัวนี้ หน้าเขาเต็มนี่ก็เต็ม
อืม
ไม่มีกระดูกเลยอ่ะโอ้โหนี่ผมสังเกต มาแต่ละฟาร์มนะครับโอ้โหนี่ฟาร์มนี้อ้วน
ไปดูอะไรที่อ่ะ ดูมั่ง
ดู ติดถนนนะคุณแม่
ตรงไหนนะติดถนนนะ
มันมี ไอ้ที่เขาไอ้อาวัวซากวัวซากอะแม่
พอเตียวก่อสร้างนู้นเหรอ
เออเออนั่นแหละของติดติดข้างทางอ่ะ
แล้วดู มาสิง
กระดูกล้วน
มาสิงมา
ๆ ไม่รู้ของใครอ่ะไม่ถูก
ไม่บางทีมันอยู่แน่นมันก็ไม่ได้อะไรกินเลยเลยนะ
ใช่ครับมัน มันไม่เป็นแบบนี้อ่ะมันไม่มีระบบแบบนี้เลยแบบของคุณแม่เนี่ยครบเลย
ฉันยังไม่ครบนะ
ยังไม่ครบอีกเหรอเนี่ย
ไม่ดีไม่ดียังไม่ดี
<laughs> ยังอ้วนขนาดนี้ยังไม่ครบอีกโอ้โหนี่
ถ้าเลี้ยงมันเต็มเต็มนะนี่ลูกๆเลี้ยง
เหรอ
ถ้าเลี้ยงมันเต็มเต็ม
อืม
ตั้งแต่น้ำน้ำแบบนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวต้องทายทิ้งหมด
โอ้
ปกปกไม่ได้
อืม อืม นี่ก็ผมว่าโอเคแล้วนี่ เดี๋ยวมันก็เป่งเป่งขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อย
อืม
มันเริ่มรับมันเริ่มถ่าย
ไม่เราไม่ต้องเร่งเขาหรอกปล่อยให้เขาสัมผัสเรื่อย
เออใช่ใช่ให้สัมผัสเรื่อยๆ บางคนบางคนอยากให้อ้วนเนี่ยอัดอัดอัด
ๆเร่งเร่งเร่งอัดเยอะ
อัด อัดเยอะ
แล้วใส่สารด้วย
โอ้
ก็ใส่สารนะที่มันไม่นั่นนะนะ
อืม พอจะขายทีอัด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 
อัดมาก
เพื่อเอาน้ำหนักให้มันอ้วน
เอาน้ำหนักใช่ ที่จริงๆแล้ว
อืม คนซื้อไม่รู้
ไม่
บางบางที่
เขาก็รู้แต่เขาอยากได้วัวอ้วนๆเป่งๆ
ใช่ <laughs> เออใช่
แต่ว่ามันอันตรายกับวัวมาก
พอไปถึงเออ
วัวมันก็แย่
กลัวมันแพ้กลัวมันแพ้
แพ้นะ ของแปลกปลอม
ใช่เหมือนคนนะเนาะ
เออ
กินอยู่ดีๆแล้วไปกินอีกอย่างหนึ่งมัน
กินยะมันมันเข้าไปมันมีอะไรเข้าไปอะไรเข้าไป
อ้วน ใช่ครับใช่ครับ
ทุกวันทุกวันบางตัวยืนไม่ติดเลยนะ
อืมเป๊ไปเป๊มาสั่น
ตัน แพ้
แพ้
นี่ไม่ได้หรอกมันอยู่อย่างนั้นแหละ
เพราะว่ามันเพราะว่ามันเซนซิทีฟกว่าคนนะวัวเนี่ยถ้านิดๆหน่อยๆเปลี่ยนนะ
เป็น
มันต้องนิ่งแบบอาหารอย่างนี้ต้องนิ่งไปเลยอ่ะ
มันก็มีอยู่นั่นอยู่ตัวนั้นนะก็ไม่ค่อยสบายมาจากนู่นแหละ
อืม เสี่ยงเหมือนกันเนาะ
เตียงอนุบาลเนี่ย
เสี่ยงเหมือนกัน
อนุบาลทุกวัน
ต้องสังเกตมันทีละตัว
เออต้อง
ตัวไหนมันหงอยตัวไหนมันคึกคืนอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
ต้องแยกออกไว้เนาะ
อืม
เราจะได้ไม่ให้มันปนกันไปตัวอื่น
นี่เพิ่งเพิ่งดีนะเนี่ยเพิ่งเริ่มดีนะเนี่ยื
อ มเออเออ
เอาไหมต้องแยกไว้ไหม
เออนี่ครับนี่ครับอืม
เออ เนี่ย
ไม่งั้นมันติดกันน่ะ
ไม่หรอกมัน
อันตราย
กินอะไรมันไม่เหมือนเพื่อนเขา
เออตัวอื่นมันยัง
ไม่ไม่สดชื่นนะ
เอียงซ้ายเอียงขวายังอารมณ์ดีนะหูมันก็
อ่า นี่เฉยมันเนี่ย
อ๋อ ตัวเดียวเหรอคุณแม่
ฮะ
ตัวเดียวนี่เหรอเป็นตัวเดียวนี่เหรอ
เป็นตัวเดียว
อ๋อ อือหือตัวนั้นสวยมากเลยครับ
ตัวไหนสวย
นั่นอ่ะ
ตัวแดงอะ
อืมสีสวยมากเลยสีแบบ
สีสวยที่ไหนนั่นน่ะ
ไม่สวยเหรอแม่
ร่างกายเขาไม่ค่อยดีนั่นน่ะ
<laughs> เหรอ
มันปรับร่างกาย
สีนี้มันสีตลาดแล้วแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่สีตลาดนั่นน่ะ
<laughs> สีของคนอยากได้เลยนะเนี่ย
ร่างกายคุณ รู้ไหมนะว่าเขาไม่ค่อยดีนะ
ทำไมครับตัวไหน
เขาคนลุกอยู่นั่นน่ะ
เหรอ
เออคุณหาว่าสีดีได้ไง
มันลุกยังไง
ผิวเขาไม่ได้แบบนี้เลยไหมมองเข้าไปดิ
<laughs> เหรอ
นั่นผิวเขาหดเห็นไหม นั่นน่ะเขาเริ่มไม่ค่อยดีไม่ค่อยสบายนะนั่นน่ะ
อืม เหรอ
คุณหาว่าสีตลาดได้ไงอันนั้นตัวหดนั่นน่ะ
อืม เหรอผมมองไม่ออกเลยแม่
ตัวมันขนลุกสู้สู้ไหมเนี่ย
โอ
นั่น้แหละ ไม่ใช่สีตลาดนะนั่นน่ะ
อืม เหรอครับโอ
ไม่ค่อยดี
้
ขนเขาไม่เหมือนเพื่อนไหม
อืม
ดูดิ อันนี้ขนเขาไหม ดูดูนู่นขนดิ
อืม
ขนหดไหม
ครับ
เออ
โอ
นั่นแหละ
้
เขาไม่ค่อยสบายตัวนั่นนั่นน่ะเออ
สีมันแบบเข้มเลย อืม โอ้ต้องมองให้ออกเนาะ
อืม นี่ก็สาแล้วเนี่ยขนวัวทั่วไปมันจะแบบนี้
อืม อ๋อ
นู้นขนลุกหมดเลยนะ
อ๋อ ครับ
เรายืนไม่สนิทนั่นเลยนั่นนะ
อืม
ไม่ค่อยดีนั่นนะ
อืม
ไม่สบาย
ต้องแยกไว้นะครับ
นะไม่สบายเลยนะ เออเป็นไง
อืม
คนลุกคนชันหมดเลย
ขนลุกขนชันเลยครับ
อืม
โอ้นี่ครับ
อืม
อืม
ไม่ค่อยดี
อืมโหมันสวยอ่ะ
ไม่หรอกขนมันนั่นมัน
อืม
มันทายท้องเยอะมั้ง
เหรอ
อ่า
โอ
อาจ้จะทายท้องเยอะเนี่ย
อืมตรงนี้มันก็ขี้ดีนะเนี่ยเต็มเลย
นะ
เดี๋ยวนี้มันก็
ขี้มันต้องดูขี้เหลวขี้ยิ่งขี้เป็นเลือดยิ่งหนักเลย
เหรอโอ้มีขี้เป็นเลือดด้วย
เออ นี่ก็ทายท้องแล้วนะ
โอ้
อืม
อืมต้องดูขี้เลยครับ
เออดูขี้ด้วย
อืม โอ้ ถ่ายท้อง โอ้มันเดินขาลากเลยแม่
อืมไม่ค่อยแข็งแรงอะ
โอ้ตัวนั้นเดินขาลากเลยอืม
เห็นไหม ไม่ค่อย
มันไม่มันไม่ยกเหนือดินเลยอ่ะ
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาแหละ
อืม
เนี่ยนี่เขาแค่เนี่ย ความสดชื่นของตัวนี้
อืมนี่มันกระดิกหูนี่รู้เลย
นะ อ่ารู้นะ
แล้วกระดิกหูนี่มันสดชื่นแน่นอน
เออ
อืม เนี่ยหูผึ่งอย่างเงี้ยอืม โอ้ต้องสังเกตดีๆเนาะถ้าจะซื้อวัวนี่ โอ้ นี่ครับ นี่ครับมันพร้อมขึ้นแล้วครับ
ถ่ายไปเรื่อย
โอ้
ถ่ายไว้
<laughs> เอาความรู้ให้ได้มากที่สุด <laughs> อืม อัดอัดอัดเพื่ออ้วนก็ไม่ดีเนาะ
ไปเรื่อยๆแหละ
ให้มันไปเรื่อยๆ เออ อย่างที่คุณแม่ว่าไปเรื่อยๆดีกว่า
แล้วตัวเองมันเลี้ยงเลี้ยงปล่อยทุ่งเหรอ
<laughs> ส่วนมากแม่
ปล่อยทุ่ง
ใช่
มีที่เยอะ
ใช่ อีสานเขาปล่อยไปเลยอ่ะ
เอ่อที่ประมาณเท่าไหร่กี่ไร่ ห้าสิบ
ไม่ถึงครับไม่ถึง สิบไร่
สิบไร่วัวกินกี่วัวกี่ตัว
สิบไร่ ประมาณ เกือบร้อยอะแม่
บ้า สิบไร่เกือบร้อย
<laughs> ถึงว่า <laughs> ไม่ถึง
สิบไร่ไม่หมดแต่ยี่สิบวันก็หมดเลยมั้ง
<laughs>
ไม่ได้เลย
เห็นเขาปล่อยทุ่งกันโอ้โห
ไม่ได้เลยคุณ
อืม
ขนาดเรามียี่สิบสามสิบไร่ยังดูได้แค่สองเดือน
อืม ใช่ไหม
เพราะว่าวัวมันกินเก่งมากแต่ปล่อยอ่ะเออ
เลอ แป๊บเดียวหันไป แป๊บเดียวหันไปเกลี้ยง
ไม่มันกินตลอด
อ๋อ มันไม่มีวันแบบหยุดเนาะ
ถ้าคุณมีสิบไร่คุณต้องปลูกหญ้าแล้ว
<laughs>
ปลูกแล้วตัด
อืม
เนาะ
โอ้
ทำงั้นไม่ได้หรอกวัวมันก็ย่ำไปกินไป
ครับ
แล้วเมื่อไรจะได้เอาหญ้าที่ไหนมันกินน่ะ
อืม อืม อืม
ผมหมดแล้วฮะเอาที่ไหนซื้อเหรอ
ซื้อ
ซื้อหญ้า
แถวนั้นข้าวเขาก็แบบ
เอาซื้อฟางเหรอ
ฟาง ฟาง ฟางเขาก็ตะเวนหาซื้อนะ
ถูกไหม
ผมว่าก็น่าจะมีราคาอยู่ เขาขายข้างทางเลยนะแถวอีสานอะ ตั้งเป็นมุ้งฟางขายเลย
อะไรก็อะไรสามสิบได้ไหม
น่าจะได้นะ
เนี่ยสามสิบ
น่าจะ เพราะว่า เพราะว่าแถวนั้นมันก็จะมีโซนที่เขาเลี้ยงวัว
มาแล้วฝน
อายามาแล้วครับ โอเคครับ วันนี้
จ้าปะ
ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่นะครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับที่ให้ความรู้นะครับ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเรามา
ค่อยๆไป
ครับค่อยๆไปนะครับ
อย่าเข้าแวะ
มาดูใหม่ว่ามันจะปึงขนาดไหนครับนี่ครับ
เออ
เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ อืม เห็นแล้วอิจฉาคุณแม่เลยเนี่ย
จ๋าอะไร
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่ใครเลี้ยงนะครับ อย่าไปเร่งรีบนะครับ ให้มันกินกินไป เดี๋ยวมันก็โตของมันเองครับ นี่ครับ อือหือ ระบบโครงสร้างนี่ก็สำคัญนะครับ นี่ต้องให้สูงไว้ เพื่อจะได้ อ่า ระบายอากาศถ่ายเท สำคัญมากโรง โรง โรงฟาร์ม โรงเรือน อันนั้นก็ต่ำไปเลยใช่ไหมคุณแม่พอดี
แล้วแต่ความชอบเลย
แล้วแต่ความชอบ
อืม
อืม
สูตรใครสูตรมันก็ไม่เหมือนกัน